ใส่ชุดกากเพชรอย่างกับเลดี้กาก้า
โอ้โห
โอ้ยต้องใส่ดูคอนเสิร์ตเลดี้กาก้ายังไม่ได้เปลี่ยนชุดก็
เออ ราวราวรา
วะอาอา
วรามารามามากากา
เอามาอาอาอาลาเอาจุ๊บแก้วจุ๊บแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่รู้สึกอะไรกันเลยเหรอไม่รู้สึกอะไรกันเลยสักนิดเลยเหรอ
ฮะ
อันนี้เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
ตะลึงตะลึง
มันตำมันตำลึง
ตะลึง ตำลึงเอาไม่ใช่ตะลึงเหรอ
ตำลึง ขึ้นตามทั่วไป
ไอ้เราก็ตะลึงตาม
ต้มจืดกับหมู
อ๋อ
เออนั่งกินหน่อยลองกินหน่อยเออกินกินเออ
สับอร่อยมาก
กินไปอ่า
กินไปกินไปเรื่อยๆกินไปกินไป
กินไป
เออ
นี่พี่เอนี่ไม่ต่างอะไรกับวัวควายนะ
อืม
กินอย่างนี้ไม่ต่างอะไรวัวควายเลยเฮ้ย
อะไรนะ อะไรนะให้โจ๊กกินต่อไอ้โจ๊กก็ไม่กล้ากินหรอก
เออ อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
อี โอ้ย
มันไหนช่างต้องมีไฟต้า
หนังแอคชั่นต้องมีไฟครับใส่ไฟอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาพี่เอพี่เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห